ฤดูใบไม้ผลิปีนี้ทักษะความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นจุดโฟกัสที่องค์กรผู้ว่าจ้างและผู้สมัครงานให้ความสนใจ เพราะในอุตสาหกรรม AI และหุ่นยนต์ของจีนสามารถพัฒนาอย่างรวดเร็ว จึงมีความต้องการด้านบุคลากรที่มีคุณภาพสูงเป็นจำนวนมาก ข้อมูลจากแพลตฟอร์มสมัครงานออนไลน์ใหญ่ๆของทั่วประเทศจีนแสดงให้เห็นว่าจำนวนสมัครงานที่มีความรู้และทักษะด้าน AI ในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ เพิ่มมากขึ้น 33.4% วิศวกรการคำนวณของหุ่นยนต์ และวิศวกรปรับปรุงมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2567 ขณะที่ 52% ของวิศวกรการคำนวณของหุ่นยนต์ ต้องการคุณสมบัติผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หรือปริญญาเอกขึ้นไป 45% ต้องการประสบการณ์ทำงานมากกว่า 3 ปี ขณะเดียวกันตลาดมีความต้องการในการเผยแพร่ความรู้ทาง AI และการฝึกอบรมบุคลากรเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้มีการรับสมัครงานของอาจารย์ที่สอนที่มีทักษะความรู้ด้าน AI เพิ่มมากขึ้น 112.4% อย่างไรก็ตามในงานรับสมัครงานทั่วประเทศจีน บุคลากรทางวิศวกรรมด้านการคำนวณ และการวิจัยหุ่นยนต์นั้นได้รับความสนใจจากวิสาหกิจมากที่สุด